ร่องขุ่น ผมก็จะต้องมากราบอาจารย์ของผมแพทย์พร้าวครับ คิดถึงคิดถึง ฮักเด้อจะบอกเฮ้ย I love you I love you
เลียแต่เลียว่าเลียแต่เลียว่า
I love you
ญาติหมาดิ
I love you so much I love you so much
โอ้ตะ โมสังโฆมัน เลีย มันเลียคิงเจ้าอย่างคิงบอกให้มาไปเดียวนี่
ฮะ ทุกอย่างที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์
คิงต้องการอย่างที่คิงมาวันนี้คิงต้องการอย่างบ่มี
นะครับมาแล้วอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ของผมมาแล้วครับผมมาอันดับแรกก่อน ผมมีสาเหตุที่จะต้องทำการเดินทางมา ผมจะรออาจารย์อยู่ตรงนี้
ต้อมกระชายดำ
TKD Enduro Thailand นี่ <laughs> ประกายพาว อย่างเงี้ยไอ้ เพิดเลิศเดี๋ยวก่อนมานี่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 
ทองแดงประกายลุงพาวเพื่อนเลิศ
นี่ครับเนื้อทองประกายลุงพาวเพิดเลิศเดี๋ยวจะให้อาจารย์เฉลิมชัยพาวเพิดเลิศใส่หัวไอ้ต้อมก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวมาเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนขอบคุณครับขอบคุณนัทครับ เหรียญอยู่ที่นัทนะครับเนอะ อะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยสุมาเตอร์เนี่ย วันนี้นะจะขอ วันนี้จะขอใจไม้เนอะไม้ที่ FC ซื้อราคา 11,500 บาทอียา กราบขอบพระคุณเจ้าของนะครับเนอะอียาเดี๋ยวจะเน็บเตียว
นักท่องเที่ยวมากมาย
เดี๋ยวจะเน็บเตียวอาจารย์เฉลิมชัยอะก็มั้ง จะเพราะว่า เสียงอาจารย์เฉลิมชัยผ่านไม้ราคาหลักหมื่นเสียงจะใสขนาดไหน
ต้องใจไหมก็ดังอยู่แล้ว
มันยัง มันสุดยอด มายังบ่จะหาเปิดยังไงเดี๋ยวก่อนใจเย็น นับถือเป็นอย่างสูง
มาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวพาวเพิดเลิศ
<laughs>
แป๊บหนึ่ง
แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะพาวเพิดเลิศด้วยกันก่อน
เดี๋ยวเราชมบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะครับ
อ่ะเก็บบรรยากาศไว้นะครับเนาะ วันนี้นะครับเราอยู่ที่วัดร่องขุ่นนะครับมาทำภารกิจสำคัญหนึ่งอย่าง
สวัสดีครับ
ซึ่งตอนนี้ผมกำลังรอท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์
สวัสดีครับ
นะครับเดินทางลงมานะครับอยู่กันตรงนี้สักครู่หนึ่ง เนี่ยครับ
ครับผมโยธินเนี่ย
คลิปแรกนี่จะขอไปการไปงานเนอะ
จองตังเหรอ
<laughs> คลิปแรกจะเป็นการเป็นงานนะครับ
จองตัง
จะทำการมอบเอกสารก่อนนะครับเนาะ
โอ้
หลังจากที่ทำการมอบเอกสารเสร็จไปที่เรียบร้อย
จองเชียง รุ่นน่ะ
ก็จะเป็นคลิปของต้อมกระชายดำ
โอ้ยจองกูทั่วไปครับน่าสะสมพอเชียงแล้วเหรอ
เดี๋ยวรออาจารย์ลงมาครับแป๊บหนึ่งครับ
เออไปวันที่หนึ่งอ่ะกำหนดวันที่หนึ่งอ่ะ
รอแป๊บหนึ่ง
มกราที่หนึ่ง
เรามาดูรถเบอร์33โบยบินกันหน่อย นี่ครับ33โบยบิน ไอ้รถใครเอ่ยได้ข่าวว่าเจ้าของรถนี่ขี่โหดขนาดนึง ป้าโถ คันด้านข้างนี่ก็เป็นของเจ้านัดประคาบนะครับ นี่ตัวแข่งของแก ว่าวันนี้ ต้อมกระชายดำนะครับจะต้องไปทำภารกิจอะไร นะครับที่เดินทางมาเนาะอ่ะ2 พฤศจิกายน 2566 ครับวันนี้ผมเดินทางมาหาอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ อาจารย์ที่เคารพรักของกระผมโอ้ว่าตอนนี้อาจารย์ของผมอยู่ที่ไหน แต่ทุกๆครั้งที่ผมเดินทางมาที่วัดร่องขุ่น ผมก็จะต้องมากราบอาจารย์ของผม กราบสวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพของกระผมกราบแพร่พร้าวครับ คิดถึง คิดถึง อาจารย์ของผม กราบสวัสดีครับอาจารย์ที่เคารพของกระผมกราบแพร่พร้าวครับ ฮักเนอร์จะบอกเฮ้ย I love you
เลีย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 แต่เลียว่าเลียแต่เลียว่า
I love you
หมาเลียแต่เลียว่าเลียแต่เลียว่า
I love you
ญาติหมาเนี่ย
I love you so much I love you so much
โอ้ตะ โมสังโฆมัน เลีย มันเลียคิงเจ้าอย่างคิงบอกใครมาไปเดี๋ยวนี้
ฮะ ทุกอย่างที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์
คิงต้องการอะไรอย่างที่คิงมาวันนี้คิงต้องการอะไรอย่างบ่มีประโยชน์คิงไปจิมาเอาอะไรอย่างเอาอะไรอย่าง
วันนี้ มีสองงาน
เอาอะไรอย่าง
ผม คิดถึงคิดถึง ฮักเด้อจะบอกเฮ้ย I love you
เลียเลียเลียแต่เลียว่าเลียแต่เลียว่า
I love you
หมาเลียแต่เลียว่าเลียแต่เลียว่า
I
ญาติหมาเนี่ย
love you I love you so much I love you so much
โอ้ตะ โมสังโฆมัน เลีย มันเลียคิงเจ้าอย่างคิงบอกใครมาไปเดี๋ยวนี้
ฮะ ทุกอย่างที่อาจารย์จะให้ลูกศิษย์
คิงต้องการ
ห้าขนาดห้าขนาดอาจารย์
อย่าง
ห้าขนาดห้าขนาด
เนี่ย
เรื่องการเรื่องงานผ่านไปแล้วมา
อ้าว
งานนี้จะเป็นเรื่องของไอ้ต้อมของละ นักปีศาจวันนี้เราจะมาอู้เรื่องนี้
กราบแทบเท้า
ไอ้หอมไอ้หอม
เขาเป่าเขาเป่า
พายเพิดเลิศพายเพิดเลิศวันนี้อันนี้ของท่าน นี่นะครับเนอะเนื้อทองแดงประกายลุงเผา เพิดเลิศ อาจารย์จะต้องประทานพรไอ้ต้อมมันไอ้หน้าที่ผมเมินแล้วผมเอาเถอะ อาจารย์ต้องประทานนะผม
แม่เจอถึงต้นน่ะ
เออนี่มันอะไร
เนี่ยไหนละเออ
ฮักผมอันนี้นะฮักผม แต่ผมต้องอาจารย์ ประทานพี่น้องโบเนอร์ ใส่หัวมึงอะใส่หัวมึงอะ รัก
เลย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 
รักรัก
พอหน้ามากพี่มาแล้ว ผีบ้านอะ ผี บ้าน
I love you so much ฮักนะครับอาจารย์
เอาไปส้มต้ม
ผีบ้าน ผีบ้าน
ความจริงวันนี้ตั้งใจจะไปดู street art ของอาจารย์เพราะว่ามีคนโตยมาพอหน้าขนาดผมก็บอกว่า ผมบ่สามารถคือจินตนาการผมบ่สามารถไปอ่านความคิดของ
แล้วเอาปากกามาแล้วเซ็นมูลค่าเพิ่มเพิ่มมันหน่อยละ
มันต้องแบบนี้ จะบอกให้ฮักได้อย่างใหญ่อะ เขียนหน้าผากวันนี้ก่อน
โอ
ฟอร์ดกับฟอร์ด้
นี่
เจอเสริมต้มหนาว
ของดีนี่ไม่ใช่ของธรรมดานี่
เอ๊ะ
พาย
ฟอร์ดกับฟอร์ดเจอต้มหนาว
ประกายพายเพื่อนเลิศ
ได้หก
โอ้นี่จะเอาขึ้นคอเนอะ
ส่ง ต้มไปให้
ครับ
ขายห้างเรียบเลย
ก็จะมาขายมันก็ขาย
วันนั้นไปก็ที่ว่า ไป
โอ้
ขับรถแห่บางทีแล้วก็มา
9380
ก็พอมา
9381
นี่ โอ้ต้องกระชายดำแล้ว
เอ๊ะหัวเก้านี่มีรวยนี่
ได้ขาย ได้ขายแล้วเฉพาะต้องกระชายดำนี่ได้ขายแล้ว
เออ หัวเก้า
มาทับ
หัวเก้ามีเซนรวยนี่
ถ้าจืดต้อมนี่ได้ถ้าเขียนจืดต้อมนี่แทงได้อะ
หัวเก้ามีรวยนะ
สุดยอดแล้วครับ
ขายไปได้อะ
มันเป็นของต้อมเท่านั้น
เรียบร้อยได้จีน่ะ
กราบขอบพระคุณครับ
ให้ต้อง
ต้อมกระชายดำ
หมดดื้อครับต้องกระชายดำคนเดียวครับไม่ได้ขายละวันนี้
ไอ้นักปีศาจ นี
ไม่ได้ขายแล้วเนี่ย
่ครับ
ขาย
นี่ครับ
ใช้ยกเกม
กายเพื่อนเลย ขอบพระคุณครับ
ให้ลูกมึง
โอ้โหจะเอาไว้เจลูกเจหลานเนอะต้องไหนสมนนะ
นี่
รักรัก
เตะเลย หน้าแต่ หิวเมื่อไหร่ปล่อย หิวเมื่อไหร่ปล่อย
คิดถึงครับคิดถึง เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมเกิดจะไปลุยงานต่อแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับ